บุญก็มี เอาให้พี่เอา นาบุญ มันสิตก นาบุญระวังมันจะตก ดื้อแท้
ว้าวมาสนุกเลี้ยงคนเถอะ ลูกเจ้าของให้จิตคน ครับ
คุณยาย
ครับ ทำไมไม่ชวนยายพินมาด้วย
เอา
ยายเพ็งเป็นใครพะนะ
ว่างเหรอลูกว่างครับ เอา ไปวัดเหรอลูกวันนี้ วันนี้เป็นวันเกิดพี่นาบุญก็เลยไปวัดชอบคุยครับ
เตี้ย วันเกิดตัวใดมัน
วันเกิดคนโต
วันเกิดใครคะ
วันเกิดใครครับ วันเกิดของใคร
2 ปีพอดี
วันเกิดของนาบุญ
ไม่มีผีไม่แห้ง
เลยพาไปวัดใช่ไหมลูก
เออย่างพาลูกมาทำ
ครับทำบุญ
บุญ มีอายุยืน
ขอบคุณครับ
ร่างกายแข็งแรง
นั่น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 
2 ปี
อันตราย
เคยครับ
ผู้นี้ก็เหี่ยวลงอยู่ตอนละเนาะบัดยาง
เหี่ยวจ้าตะกี้ก็คือกันนี่ละ
ตะกี้ก็ว่าท่านถึงนะ เดี๋ยวอุ้มอยู่ผู้นี้ก็ได้
ทำว่าถึงพี่ดอก
ลองวัดถึง
แต่ว่าก็เต็งอยู่